เรื่องย่อละครเรื่องมือปราบกระทะรั่วตอนที่ 4 ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ 5 ธันวาคม 2567 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 กด 33 เฮียหมารับบทโดยชาย ชาตโยดม นัดเจอกับขิงที่รับบทโดยเต้ย จรินทร์พร เพื่อวางแผนทำอะไรบางอย่าง จนมาวินที่รับบทโดยเต๋อ ฉันทวิชช์เกิดสงสัย จึงรีบรายงานสารวัตรเป้ง รับบทโดยต๊อก ศุภกรณ์ พร้อมปรึกษาหาวิธีตีสนิทกับขิง เพื่อให้เข้าถึงเฮียหมาได้มากขึ้น ก่อนจะวางแผนใกล้ชิดขิงด้วยการให้ภา รับบทโดยนุ่น พิชชาธร ไปแคสต์งานกับขิงไม่ได้ ซึ่งระหว่างแคสโฆษณา ขิงก็ได้เจอกับบิงซู คู่แข่งคนสำคัญ จนเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจ มาวินให้กำลังใจและช่วยให้ขิงคลายเครียด จนขิงเริ่มเปิดใจให้มาวินมากยิ่งขึ้น ติดตามรับชม มือปราบกระทะรั่ว ออกอากาศทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 กด 33